คุณผู้ชมคะไปต่ออีกสักหนึ่งหนุ่มค่ะคนนี้เป็นศิลปินมากความสามารถและก็มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะเสียงร้องมากๆเลยน้องอ๊อฟ สุรพลนั่นเองค่ะเขาเป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของเมืองไทย
ว้าว
หล่อด้วยเสียงดีด้วยนะคะลูกอ้อนเนี่ยที่หนึ่งเลยและตลอดปีที่ผ่านมาค่ะบอกเลยว่าน้องอ๊อฟเนี่ยได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ในวงการเพลงทำอะไรมากมายเลยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยเจ้าตัวบอกนะคะว่าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองขอเปิดรับโอกาสทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตค่ะอยากจะตั้งใจทำผลงานเพลงให้กับแฟนๆได้รับชมกันแบบเรื่อยๆเลยปีนี้แหละ2568น้องอ๊อฟเปรยๆออกมาค่ะว่าเตรียมจะมีผลงานเพลงให้ฟังมากขึ้นไม่เน้นแค่หมอลำอย่างเดียวแล้วนะจ๊ะพี่ขวัญ
ค่ะพี่
จะมีหลากหลายแนวให้ได้ฟังกันแบบ4ภาคจวดๆเลยค่ะ
นี่ไง
รอติดตามได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะรวมไปถึงผลงานจอเงินเรื่องคายอ้อก็ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการแสดงด้วยค่ะแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นนักแสดงหน้าใหม่คนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆด้วยนะคะ
ถามว่าเติบโตขึ้นไหมเติบโตขึ้นในระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่แบบ ยังไม่สุด อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็กำลังพัฒนาศักยภาพของตัวเองแล้วก็ทำผลงานออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันเรื่อยๆครับเชื่ออย่างนั้นครับ ก็ตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้พอสมควรว่าเฮ้ย มันต้องมีสักวันแหละที่เป็นวันของเราอะไรครับก็เลยตอนนี้ก็พยายามทำผลงานเพลงหรือว่าสร้างผลงานอะไรต่างๆเนี่ยออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่เสมอครับหนึ่งเลยตอนนี้ครับอ๊อฟกำลังคิดกับตัวเองหรือว่ากับทางผู้ใหญ่ว่าแบบเฮ้ยเราจะทำแนวเพลงให้มันหลากหลายมากขึ้นไหมโดยไม่เจาะจงหมอลำเกินไปเอาให้มันครอบคลุมทั้ง4ภาคคนฟังได้ทั้ง4ภาคอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังคงความเป็นหมอลำของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้กำลังวางโปรเจกต์กับผู้ใหญ่อยู่ครับว่าก็หวังว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ออฟแบบ คนรู้จักเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
สุดยอดเลยจ้าจะติดตามผลงานเรื่อยๆนะคะ